สวัสดีครับ ได้ยินเสียงกันไหมครับ ฮัลโหล test ได้ยินเสียงไหมครับ1 2 3 4 5ไลฟ์สด ทดสอบไมค์นิดนึงนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกนิดนึงนะครับ ได้ยินหรือเปล่า1 2 3 4 5สงสัยไม่ได้ยินใช่ไหมครับเนี่ย1 2 3 4 5เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่1 2 3 4 5ตอนนี้ ไลฟ์สดอยู่ที่ เวียดนามนะครับ เมืองฮอยอัน อันนี้ได้ยินเอ้ยไม่ใช่ฮอยอันดานังนะครับอันนี้ได้ยินไหม อันนี้ลองเสียบใหม่ ทราบแล้วเปลี่ยนขออีกรอบหนึ่ง พอดีเสียบไมค์ ปิ้นข้างตอนนี้เสียบใหม่1 2 3ขออีกสักรอบอ่ะได้ยินไหม สวัสดีครับ ผมอยู่ที่ ดานังประเทศเวียดนาม พามาดูบ้านเปิ้ลเมืองเปิ้ลเนาะ เป็นจะใด ได้ยินครับได้ยินเสียงชัดเจนขอบคุณครับ ตอนนี้ ผมอยู่ที่ถนนคนเดินของดานังนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่า night bar night market เนี่ยเนาะตลาดกลางคืน จากเชียงใหม่ขอบคุณครับลุงหนาน ปามาพอบ้านเปิ้ลเมืองเปิ้ลนะครับว่า เวียดนามไปได้หลายคน เคยมาแล้วนะครับเวียดนามเนี่ยเพราะว่ามันใกล้ บ้านเฮาเนาะใกล้ประเทศไทยบินมาแค่ เกือบ2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วอย่างเงี้ยนะครับ หลายท่านนี่มาบ่อยแล้วนะครับ แต่สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมานะครับ ผมก็ พามาชมตลาดกลางคืนนะครับ night market ถนนคนเดินนั่นแหละนะครับ ถนนคนเดินของดานัง อยู่ใกล้ๆกับสะพานมังกรนะครับ Dragon Bridge Dragon นี่อย่างเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับมังกรที่พ่นไฟอ่ะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู มังกรถูกมากอ่ะกุ้งมังกรถูกมาก แต่ไม่มีน้ำจิ้มสามรสนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมกำลังจะเดินเข้าไป พาท่านที่ไม่เคยมานะครับไปดูกุ้งมังกรตัวใหญ่มาก แต่ ขอมีแต่นิดนึงนะครับ หลายท่านถูกหลอกนะครับ มาซื้อที่ตลาดนี้นะครับมันไม่เหมือนร้านอาหารซีฟู้ด ที่เป็นร้านเลยนะครับอันนี้มันเป็นตลาดนัดเนาะ เอาเป็นว่าบางร้านก็ดีบางร้านก็ หมกเม็ดนะครับ หมกเม็ดยังไงบ้างก็คือ ตอนสั่งเป็นเซตเนี่ยดูเหมือนสดมาก แล้วปรากฏว่าไป เอาไปทำแล้วเรานั่งอยู่ที่โต๊ะเอามาเสิร์ฟปรากฏว่ามันไม่สดอย่างนี้ก็มีนะครับเป็นแค่บางร้านนะครับไม่ใช่ทุกร้าน แต่ร้านไหนผมไม่รู้เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อาหารถูกแสดงว่าเคยมาแล้วนะครับ แต่ต้องดูดีๆขอบถูกต้องครับถูกต้อง คือมันเป็นกาดนัดนะครับ หลายร้านไม่ได้รับประกันนะครับ สำหรับผมเอง ไม่ใช้บริการที่นี่นะครับเพราะว่าตามไม่ถึง เกิดโดนหลอกนะครับกลัวโดนหลอก แต่ไม่ใช่ทุกร้านย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ที่นี่เขาจะบริการ ไม่ใช่อะเชียร์เก่ง ที่นี่เขาเชียร์เก่งมากนะครับ ก็ เชียร์จนเรา thank you thank you ฟุตสลัด เนี่ยครับเขาก็จะเอาเมนูมาให้เรานะครับมีบาร์บีคิวด้วยนะครับ นี่เลยอันนี้รู้สึกว่าจะพองไปบ้างแล้วนะครับ เขาก็จะเป็นชุดแบบนี้เสาร์อาทิตย์มีแสดงโชว์ ดราก้อนพ่นไฟถูกต้องครับ ทุกๆวัน หยุดอ่ะ เขาจะมี
Hải sản nhiều không ạ?
thank you ขอบคุณ
ซีฟู้ดยังไหนชาบู
ซีฟู้ด
ชาบูต้มยำไม่สดไม่ใจ
ชาบูต้มยำไม่สดสดไหม
สดไม่สดไม่ใจ
สด ไม่สดไม่ขายไม่จ่าย
ร้านไม่ขายไม่ใจอ่ะ
ครับคน แม่ค้าที่นี่เขาพูดภาษาไทยได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นชุดนะครับ 70,000 ดอง
ซีฟู้ด
9 แสน
700,000 700,000
700,000 ดอง 900,000 ดองนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นชุดคืออย่างนี้ครับเวียดนามเนี่ยมันติดทะเลนะครับ ก็คือติดแหละเมืองไทยก็ติดแต่ว่าอาหารทะเลค่อนข้างจะเยอะนะครับ
Here.
มี lobster ด้วยนะครับ
Thank you.
700,000 ดองก็คูณไปนะครับถ้า100,000ก็คือ150 บาท ก็เอา7ไปคูณถ้า900,000ก็ เอา150ไปคูณนะครับราคาจะเป็นเท่านั้นเนี่ย คุณจะได้เป็นเซตประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็ทำกันสดๆตรงนี้ท่านก็ไปนั่งรอได้เลยนะครับ นี่เลยโอ้ ประมาณนี้นะครับ แต่มีหลายร้านอยู่นะครับมีเป็น10 ร้านนะครับนี่บาร์บีคิวนะครับ นักท่องเที่ยวทั้งไทยเกาหลีจีนก็เยอะนะครับอันนี้บาร์บีคิวเนาะเดี๋ยวเราไปดูเน้นอาหารทะเลก่อน คือเขาจะติดป้ายไว้นะครับเนี่ยเขาจะเป็นเซตอย่างนี้แต่บางร้านก็ต้องระวัง อันนี้ย้ำเลยเพราะว่ามันเป็นตลาดนัดนะครับ เขาจะทำที่นี่เลยนะครับ อ่ะ อันนี้400,000 ดอง1 ล้านดอง800,000 ดองคูณนะครับคูณ150นะครับ คูณ150
One set second.
วันเซต เซตหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้
หมดนี้600,000นี่สามตัวรับต่อ
600,000
600,000 ดอง
มี 3ตัว
สามตัวหักข้างหมดนี่ อร่อยมาก
รวมอันนี้ด้วยไหมอันนี้ด้วยหมดเลยเซ
หมดนี่หมดเลยเซ็ต
ตหมดเลย
แถม กุ้งสี่ตัว
มีแถมด้วย
แถมกุ้งสี่ตัวหมดนี่
อ๋อ
ย่างกับต้มยำอร่อยมาก
อันนี้แพงกว่า
แม่ อันนี้ล้านห้า
1,500,000 1,500,000 เยอะอ๋อเยอะ1
ห้าตัวใหญ่
2 3 4 5
สามสี่ห้า ตัวใหญ่
หมดไฮบาบน้น้ำ
โอ หมดให้พอเวียดนามมา
<laughs> โอเค โอเค
อร่อยมาก
เดี๋ยวกลับมาก่อนเนาะครับ
ตอนนี้โซขอบคุณค่ะ
พูดไทยได้
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยพูดไทยได้นิดหน่อยนะครับสดไหมสดไหม
โสดโสดไม่โสดไม่เอาตังค์
สด ไม่สดไม่จ่ายตังค์ไม่เอาตังค์
ไม่จ่ายตังค์ไม่เอาตังค์
โอเค ขอบคุณครับกำเอิญ
กำเมิน
เนี่ยครับก็ ท่านเอา150ไปคูณนะครับ150ไปคูณนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ใครมาดานัง ก็ลองแวะมาดูแต่ว่าสำหรับผมแล้วผมตามอาจจะตามแม่ค้าไม่ทันนะครับ ผมกลัวว่าอันนี้ผมดูในกลุ่มของ กลุ่ม Facebook ของคนเที่ยวเวียดนามนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยถูกหลอกมานะครับก็คือหมายถึงว่าสั่งเป็นเซตจริงได้ไม่ครบ ก็มี ได้ไม่สดก็มีนะครับ เนี่ยเอาท่านเอา15 150ไปคูณแล้วกันนะครับราคามันจะได้เป็นเซตเนี่ยเป็นจานจานจานเลยจานจานแม่ค้าหลายร้านนี่พูดภาษาไทยได้นะครับ พี่หนุ่มระวังโดน อะไรนะสับของผมโดนมาแล้วถูกต้องเพราะนั้นผมไม่กินนี่ <laughs> อันนี้แค่มาแนะนำ ขอบคุณมากครับ จะพูดดังนี่แม่ค้าจะว่าอะไรเปล่าเนี่ย ผมไปที่ร้านดีกว่าครับร้านที่มันเป็นร้านเลยอ่ะ ก็ราคามันจะสูงกว่านี้นะครับ แต่ท่านจะไม่ค่อยถูกโดนต้มนะครับ ดีสวัสดีครับ พูดไทยได้ไหมสปีกไทย
500,000 3ตัวยำต้มยำซาชิมิ
ต้มยำซาซิมิ
Yeah.
and กิว
คิวย่างแอนต้มยำซาชิมิ
ย่าง
อร่อยมากไม่สดไม่เอา
อร่อย สดไหม
Yeah, สด <laughs> ฟรีโอมอกุ้งมันหกตัวห่อหนึ่งลูกฟรี
ไม่สดไม่คิดตังค์ อ๋อ for free free
ฟรีโอ
thank you thank you กำเอิญ นี่อะไรครับ วัน
One you like 400,000 3
อ๋อ mini combo
Oh, you like only lobster?
mini
Yeah, free you more.
for one people one person
One people, yeah. Free you
one person one people
สี่ตัวห่อหนึ่งลืมกุ๊กกิ่ง
สี่ตัว
อร่อยมาก
หมด hai ba หมด hai ba ฟรี
Yeah, free you กุ้งเหม็นสี่ตัวห่อหนึ่งลืมกุ๊กกิ่ง
มีกุ้งแถมอีก สี่ตัวสี่ตัวโอเค
อร่อยมาก
อ๋ออร่อยอร่อยเดี๋ยว come back
I have no cheese. Okay.
come back again
Really?
yeah thank you นี่เลยครับก็ ดูทุกร้านเลยนะครับมีหลายร้านนะครับ บางท่านก็ไม่กล้าเข้ากล้อง อันนี้คือ801,000ก็คูณ150ไปครับ เนี่ยครับเป็นเซตนะครับอันนี้400,000 800,000เนาะ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะ ผมไม่เคยกินนะที่นี่มันจะถูกหน่อยนะครับแต่อย่างที่ท่านสมาชิกว่าพี่พูด หรือหน่อยพี่พูดหรือหน่อยวะไปเที่ยวเหรอครับถูกต้องครับผมมาเที่ยวคนเดียวเลยครับ
โอเค
ผม มาเที่ยวคนเดียวเลย เวียดนามมาง่ายนะครับ ไม่ต้องมีวีซ่านะครับ ก็แค่พาสปอร์ตเขาก็ไม่ได้ถามอะไรเลยสักอย่างนะครับ เอาที่เขาทำสำเร็จนี่ก็มีนะครับ ดู บางร้านเขาไม่เข้ากล้องนะครับผมก็ ไม่กล้าถ่ายเขาเยอะนะ อย่างที่บอกนะครับมาที่นี่ต้องระมัดระวังนิดนึง ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าบางคนถูกสลับตัวสดไม่สดนะครับ ไม่ได้ว่าเขาทุกร้านนะครับ ดูคนเดียว แต่สำหรับผมเอง ผมจะไปกินที่ร้านนะครับ
Yeah. Thiệt mình ơi.
โอ้โห
Tôm này tôm big size, tôm rất thì giống em bao ăn bao
big size big size
nước bốn vị, bơ tỏi, phô mai, mỡ hành sốt thái. Hai con big size đó là 5 em tặng kèm cho mình một suất hồng vừa con, tặng thêm 4 con điệp, một phần bạch tuộc với 4 con gà. Bao ăn bao đổ chả. Anh mình làm combo lẩu nướng không?
Thank you ขอบคุณ มาก
Hello seafood, you try lobster.
Seafood seafood
One lobster.
lobster lobster บ้านเราเรียก lobster อันนี้คือราคานะครับ ท่านคูณไป150นะครับ ราคา
Scallop. You want? You try oyster scallop.
อือฮึ อือฮึ
I sell for you one more 10,000. One oyster,
10,000
yeah, one scallop 10,000.
10,000 อืม
Yeah.
10,000 อือฮึ
Yeah.
ก็1,000 1,000คูณ15
Can you buy one lobster small 100?
อือฮึ
One small 100.
For how many people, how many person?
How many person?
Set
Small.
this is
Two
two,
person and can you one person?
two person, one person.
Yeah, you one person. One lobster. Can you one lobster half combo 250.
อือฮึ How much bao nhiêu?
250.
200 200 200 bơ nghìn.
250 ngàn. 250. I free. I egg free for you two oyster, two scallop.
Free. Ah, for free.
Yeah, free. Two, two.
Order for free.
Yeah, I free two, two.
อื มอืม
And I free more graphic two. So together 250.
Yeah. อืม Okay, I come back again.
Okay, I cooking for you two salt, garlic butter, cheese, chili and orange.
อือฮึ
Okay. You try.
No, I come back, come back.
You we have combo lobster small.
Thank you, thank you.
Thank you.
เนี่ย จะเชียร์เก่งมากนะครับถ้าเชียร์เก่งๆแล้วก็ ต้องดูด้วยนะครับ ร้านไหนที่เครดิตดีไม่ดีเนาะเออ เราไม่รู้อ่ะ <coughs> เชียร์เก่งมากนะครับ มี lobster มีกุ้งตัวโตๆนะครับ เนี่ยเป็นเซตๆเลย แต่ผมเลือกใช้บริการร้านดีกว่า <laughs> ผมดูไม่เป็น เดี๋ยวนะ มีท่านใด700 900หมายถึง คูณ ก็ถ้าผมคิดง่ายก็คือ อ๋อ คูณ150เนี่ยหมายถึงว่า100,000 ดองคูณ150ขอโทษครับ ผมพูดไม่หมด หมายถึงว่าถ้า100,000อ่ะ คูณ150 500,000ก็คูณ5อย่างเงี้ยครับ150คูณ5เออ ประมาณนั้น Bao nhiêu? บับ ติ่มซำ and bánh mì.
Yes, bánh mì.
Bánh mì.
Try.
Bao nhiêu bánh mì?
Sorry. Here. Add bánh mì.
How much? Yeah.
How much? This mixed bread bestseller. Pork, chicken and egg mixed together.
Big seller inside.
Pork, chicken and egg mixed together. Okay. 60.
Okay, I come back again. Thank you. cảm ơn. คือ <laughs> ถูกกว่าไทยแต่ระวังด้วยนะครับ ถูกต้องครับ ก็เป็นถนนคนเดินของดานัง ดาหนัง ที่นี่เขาเรียกดาหนัง ว่าเราเรียกดานังนะครับ มันมีหลายอย่างนะครับ อันนี้ของกิน ฝั่งของกินแล้วก็จะมีของฝากด้วยนะครับ มีของฝากอีกด้านหนึ่ง Thank you ของฝากเนี่ยมันจะมีของปลอมด้วยนะครับ ของปลอม ยี่ห้อแบรนด์ดังผมไม่อยากไปถ่ายเท่าไหร่ สรุปนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนประมาณโดยประมาณนะ คือถ้า100,000ก็คือ150 บาทไทยอ่ะ ถ้า500,000ก็คูณไป150อ่ะ อันนี้ผมคิดง่ายๆนะ ถ้า10,000ก็คือ 10,000ก็คูณไป15 บาทอ่ะ10,000 ดองนะ15 บาท ถ้า1 ล้านก็1 ล้านดองก็ 1,500 บาท อะไรประมาณนั้น เอาง่ายๆเอาง่ายๆ แต่ว่าอัตราแลกเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนไปตาม แต่ละวันนะครับ นี่บาร์บีคิวบาร์บีคิว thank you แล้วก็มีพวกอ้อยพวกอะไรเนาะ อันนี้ผมอยู่ที่ดานังประเทศ เวียดนามนะครับ ดานังนี่อยู่ตอนกลางของประเทศเวียดนามนะครับ ทางตอนเหนือ คนดังๆก็จะเป็นซาปาฮานอยนะฮะฮานอยนี่เมืองหลวงนะครับ นักท่องเที่ยวคนไทยก็มีบ้าง แต่ผมดูว่าเกาหลีค่อนข้างจะเยอะกว่า นี่จะเป็นของฝากนะครับ บินตรงเชียงใหม่ครับ ผมมาจากเชียงใหม่ก็บินตรงเลย ก็ง่ายดี1 ชั่วโมง 55 นาที ไปเมื่อปีที่แล้วดีทุกอย่างยกเว้นเสียงแตร มันก็เป็นเอกลักษณ์เนาะของเวียดนาม เป็นของที่ระลึกนะครับ souvenir ตะกี้เป็นของกินนะครับ ท่านเข้ามามีแค่หนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตเพียงอันเดียว เล่มเดียว เข้ามาเที่ยว ได้ เขาไม่ถามอะไรสักคำนะครับ ผมมาคนเดียวก็ เงาเงานิดนึงแต่ก็ ไม่เป็นไร ที่นั่งก็จะประมาณนี้ ก็จะนั่ง เก้าอี้เตี้ยๆหน่อย โอเค185ท่านมีอะไรจะสอบถามไหมครับ เป็นถนนคนเดินของ เมืองดานังประเทศ เวียดนาม วันพรุ่งนี้ผมก็กลับแล้วครับ มาแป๊บเดียว ถนนคนเดินอยู่คงมีหลายที่แต่ว่าที่ผมมานี่คือใหญ่น่าจะ มีชื่อเสียงที่สุดละเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับสะพานมังกรนะครับ สะพานมังกร ค่าใช้จ่ายเป็นไงบ้าง อธิบายหน่อย ผมซื้อตั๋วเครื่องบินมา 2,000 ทั้งไปทั้งกลับนะครับ 2,700 บาทนะครับแล้วที่พักมันมีตั้งแต่ราคา ร้อยต้นๆผมเคยพักอยู่350เป็นห้องเดียวเลยนะครับแต่ว่าก็โรงแรมแบบ เริ่มต้นนะเริ่มต้นนะครับ อาหาร คือผมว่ามันก็ ยังไงก็ถูกกับเมืองไทยนิดนึงเอา เรื่องอาหารเรื่องเฝอเรื่องอะไรอย่างนี้นะถ้าหมายถึงว่าถ้าเป็นร้าน ธรรมดาชาวบ้านนะครับ แต่ถ้า ร้านหรูหน่อยมันก็มีราคานิดนึงนะครับ แต่ว่าผมว่ายังไงก็ถูกกว่า ถ้าเปรียบเทียบระหว่างไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมามีหลายเมืองสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับ แต่ต้องขอบอกว่าถ้าเป็นทะเลนะครับอันนี้บอกเลย ทะเลอ่ะ เมืองไทย สวยกว่า อันนี้บอกเลย ไม่ได้อวยกันนะครับ ทะเลฝั่งอันดามันเนอะฝั่งอันดามันอ่ะสวยกว่า ตอนนี้ที่เวียดนามกี่โมงเวลาเท่ากับประเทศไทยเลยครับ ไม่ต้องปรับเวลาเลยเวลาเท่ากับประเทศไทยเลยนะครับ อันนี้จะเป็นซอยของ สินค้าของที่ระลึกแล้วก็มันก็จะมีของ ก๊อปแบรนด์เนมด้วยนะครับผมไม่อยากเข้าเท่าไหร่หรอก กลัวเขาจะ คอมเมนต์เอา ผมใช้การเดินทางด้วยการนั่ง รถผ่านแอปอะครับมีแอปหลายอันเลยผมใช้ InDrive เป็นหลักนะครับเพราะมันถูกกว่า Grab Grab แต่ว่า Grab เนี่ยมันจะมีมอไซค์ด้วยนะถูกกว่านั่งซ้อนมอไซค์ของ Grab ของขายเยอะไหมคะ ถ้าเทียบกับถนนคนเดินท่าแพเชียงใหม่แล้วผมว่ามันน้อยกว่า สั้นกว่า แต่ที่บ้านเรามันไม่มีอาหารทะเลไม่มีกุ้งมังกรไม่มีอะไร ล็อบสเตอร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าที่นี่ มันใกล้กับ ทะเลเยอะมั้ง มันก็เยอะๆหน่อย สำหรับผมขอเมื่อวานผมก็ไปนั่งร้าน ซีฟู้ดแต่ว่ามันเป็นร้านเลยนะครับมันไม่ใช่ตลาดแบบนี้ผมกลัวเพราะว่าอ่านจาก ผู้มาโพสต์หลายท่านว่าโดน ก็เลยว้าว เมืองดานังประเทศเวียดนามแข่งวอลเลย์บอลหญิงที่ผ่านมาใช่ไหม ผมไม่ได้ดูนะ โอเคนะครับ ก็ เอาแค่พอหอมปากหอมคอนะครับ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้จะไลฟ์ที่ไหนเดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งส่วนสำหรับท่านที่ไม่ได้ดูตอนต้นๆก็ ไปดูย้อนหลังได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับกำเอิญ